วันนี้เราจะมากดกาชาปองเครื่องสำอางกัน มาดูสิว่าเราจะได้เครื่องสำอางแบบไหนกัน นี่เลย จะมีทั้งลิป ทั้งอายแชโดว์แล้วก็มีแป้งด้วย ราคา สี่ร้อย เยน ขอให้ได้ลิปสติกด้วยเถิด ลิปสติกสีออกโทนแดงๆหน่อย เปิดไม่ได้นะทุกคน มันเป็นพวงกุญแจเฉยๆ เดี๋ยวเราไปหาเครื่องสำอางที่ใช้ได้จริงดีกว่า ราคา ห้าร้อย เยนนะคะ เป็นอายแชโดว์สีสี ว้าว เฮ้ยนี่ไง เขาบอกว่ามันสามารถเอาไว้ทาเปลือกตาแบบนี้ได้ โอ้ห่อมาแบบแน่นหนามาก <gasps> สี น้ำตาล บึ๊บ ได้อยู่นะ เอาไปทำแบบ smoky eye ที่ปัดแก้มสีสีวิงวิง จะได้สีอะไร <gasps> ตลับสีชมพู อ้าว อ้าว ด้านในไม่มี blush on แต่เป็นกระจก เจอแล้วลิปของจริง มันมีรูปปากผู้หญิงอยู่แสดงว่าลิปแต่ละอันน่าจะเป็น gloss เปลี่ยนสีนะคะ ราคา ห้าร้อย เยน วู้ ตราน ชา <gasps> ได้เป็นเคอร์บี้สีม่วง
มันไม่มีนี่
เป็นปอกลิปสติกมัน จ้า กระจก แล้วก็ใช้มาที่ปากของฉัน <laughs> ได้เครื่องสำอางมาแค่อันเดียวเอง แล้วเพื่อนๆชอบอันไหนมากที่สุดคอมเมนต์เลย